ตัวนี้แม่นของดินจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะเฮ็ดเองซ้ำเนาะนี่คนเฮ็ดนี่ว่าจะกี่เฮ็ดเองเอายืนเอาเฮียงกันเบิ่งหั่นสองตัวหั่นตัวนี้แม่นตั๊กแตนใบพร้าวเด้อพี่น้องเนาะ ได้เคยดินแหน่แต่ข้าวยังน้อยคอมเมนต์เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ซุมเด็กน้อยนี่เนาะ เพราะว่าจิมมี่ก็เพราะว่าแจ็คกี้นี่ห้อยตั๊กแตนใบพร้าวเนาะพี่น้องเฮ็ดบักบานก็เป็นเนาะพี่น้องเนาะใบพร้าวเฮ็ดลาวหาแจเนาะเฮ็ดหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะคลิปต่อไปสิมีแนวเฮ็ดอีกให้พี่น้องคอมเมนต์มาว่าอยากให้เฮ็ดหยังเนาะเอาขอขอบใจเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบใจพี่น้องในติเพราะว่าจิมมี่
ได้
ขอบใจเด้อเนาะเอาพอจะขี่ขอบใจคือกันเนาะเออผลเพราะว่าจะมีแห่งมากเด่นนะได้ตั๊กแตนสองตัวบินไปแล้ว <laughs> ตั๊กแตนนี่หมู่ใหญ่ได้เนี่ยพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่ตั๊กแตนเนาะตั๊กแตนใบไม้พี่น้องพับมาเองเนาะแจ็คกี้เนาะเพราะว่าแจ็คกี้เพิ่นพับเป็นได้นี่จังได๋เพิ่นสิมาสอนพี่สอนน้องเด้อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตัวนี้ข้างหน้ามันเด้อพี่น้องเด้อมีมีครบเนาะคือตั๊กแตนอยู่เนาะพี่น้องเนาะตั๊กแตนใบพร้าวเด้อพี่น้องเด้อนี่เอ้าผู้ใดอยากเรียนมาเรียนนำผู้ว่าแจ็คกี้เด้อเพิ่นสิสอนให้นะ
มาหาว่า
ตัวนี้เราใส่ไม้ห้อยได้เนาะพี่น้องเนาะจะคือตั๊กแตนเนาะไว้ทางหน้ามันมาให้เบิ่งเบิ่งหั่นนี่เนาะทางหน้าเนาะโอ้งามหลายพี่น้องเอ้ยตั๊กแตนไว้ข้างมาบัดนี้ไว้ข้างให้พี่น้องเบิ่งแหน่โอ้เบิ่งทางหลังเบิ่งทางหลังคอยไว้ติเนาะโอ้เนาะคือตั๊กแตนเนาะพี่น้องเนาะคือตั๊กแตนคักแนมมึงจังซี่ไว้ทางข้างมาอีกโอ้เนาะงามหลายพี่น้องนี่คือตั๊กแตนใบพร้าวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อคืออีเนาะพี่น้องเนาะแนมมึงทางข้างให้คือคักเนาะสำหรับอุปกรณ์เฮาเฮ็ดเนาะพี่น้องบ่ได้หลายอย่างเนาะมีแต่ก้านพร้าวนี่ใบพร้าวนี่สองใบเนาะแล้วก็มีตัดเนาะมีมีตัดและใบพร้าวสองใบเนาะเอาเริ่มลงมือเฮ็ดเลยบัดนี้เฮาเฮ็ดจั่งใดก่อนทำอิฐทำขั้นตอนทำอิฐตัดตัดหัวเนาะพี่น้องเนาะตัดหัวใบพร้าวออกก่อนเนาะตัดหัวออกก่อนให้มันเพียงเนาะแล้วก็ตัดทั้งจีกเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะจีกคันเฮามีคัตเตอร์เอาคัตเตอร์เนาะแต่ว่าบ่มีเอามือจีกเอาเนาะจีกเอาแล้วจีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะจีกแล้วก็ขูดขูดบนน้ำให้มันละเอียดเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้มีไหวเนาะขูดออกเนาะ ขูดแล้วเนาะ ขูดแล้วพับ พับก้านมันขึ้นเนาะ พับขึ้นเนาะ กล้องก็บ่อยากแจ้งปานใดพี่น้อง แล้วก็สอด สอดใบที่เราแขกแล้วห้อยเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ห้อยเข้า ห้อยเข้าไปแล้ว ห้อยรอบที่สองนี่เนาะ
อืม ที่หนึ่งไม่พอ
รอบหนึ่งบ่เนี่ย
อืม
มายืนทางนี้ติมันจึงเห็น เออ เพราะว่าจะมีก็ย่างสวนเด้ออยู่เนาะ นี่คือหน้าตาผู้ห้อยเด้อนี่พี่น้อง ฝีมือล้วนๆเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยท่าเบิ่งบัดมันแล้วเนี่ย คือว่าจิมมี่ก็เอามาถือเฮียงทั้งข้างอยู่ แล้วได้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตัวที่สอง กำลังเฮ็ดตัวที่สอง เพราะว่าจิมมี่อย่าเอามาบังติเนาะ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งตอนเราถัก เนาะ ถือไว้แล้วเนาะ ได้แล้วโตมันเนาะพี่น้องเนาะ กำลังแล้วโตมันให้พี่น้องเบิ่งนั่นนี่โตมัน ตัวนี้แม่นเนาะห้อยโตมันเนาะ ขั้นตอนที่สองนี่แม่นเฮ็ดปีกมันเนาะพี่น้อง ตัดเฮ็ดปีกมันเนาะ เฮ็ดปีกมันแล้ว แล้วล่ะคัดใส่ เพราะว่าจิมมี่อย่าบังติล่ะ
ไปมาที่
พับใส่เนาะ แล้วก็ สานดอกไม้เนาะพี่น้อง พับแล้วก็สานดอกไม้อีกเทื่อหนึ่ง นี่สานดอกไม้แล้ว หม้อสิเป็นตั๊กแตนเนี่ยเนาะพี่น้อง ตัวนี้สอดเฮ็ดหนวดมันได้อนี่พี่น้องนี่เนาะ สอดเฮ็ดหนวดมันเนาะ สอดเฮ็ดหนวดมันแล้ว
ใส่เขียว
หม้อสิหม้อสีแดงเลยเนาะพี่น้องสอดหนวดมัน หนวดแล้วก็ใส่ขาไว้นี่ หม้อสีแดงแล้วพี่น้องนี่ เด้หม้อสิเป็นตั๊กแตนแล้วบัดนี้ ยังขาเนาะพี่น้องเนาะ จะได้หนวดยังเฮ็ดหางกับเฮ็ดขามัน โอ้สิแล้วแล้วเนาะ สิแล้วแล้ว ยังตัดเฮ็ดขาบัดนี้เนาะ ยังเฮ็ดขาตัวนี้มันขั้นตอนเฮ็ดขาเลยพี่น้องนี่แกะก่อนเนาะ แกะแกะออกเนาะ แกะออกแล้วเราก็ขูดเนาะ ตัดเนาะพี่น้อง ไว้แต่ขาหนึ่งเนาะ ผ่าเนาะพี่น้องเนาะ ผ่าแล้วผ่าแล้ว ผ่าแล้วเห็นใจไว้นี่เอาลุกขึ้นติจะสิเห็น เย็นๆตัวนี้ ผ่าแล้วเนาะพี่น้องตัดตัดหางมันออกเนาะ แกะหางมันออกบัดนี้ มันยาวหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตัดหางมันออก มีตัดก็บ่อยากเข้าเนาะพี่น้องเนาะ
เสียงสูงก็ได้
อันนี้ตัดที่แหกเขา จีกขา จีกตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดปีกเนาะพี่ น้องเนาะ เฮ็ดหางมันเนาะ แกะเฮ็ดหางมัน แกะที่สวยๆหน่อยนึง หม้อสิแล้วได้ ล้างน้ำที่ลูก เอาน้ำล้างเนาะ หม้อสิแล้วแล้วพี่น้องยังแต่ขาบัดนี้ ยังใส่ขามันเนาะแล้วแหละโตมัน เนาะแล้วบ่แล้วนี่ ทั้งปีกทั้งหางเนาะ จอใส่ขามันเนาะ จอใส่ขานี่พี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดขาดีดมันเนาะ สอดใส่หูที่เราเจาะเนาะ พับขึ้นมามัน สอดไว้โอ้ใส่ลืมเนาะพี่น้องเนาะ ขามันจะพับหน่อยนึงตัดออกมันยาก เป็นขาเลยพี่น้องยังขาหนึ่ง สอดใส่แล้วเนาะ ในขาใหญ่เลยพี่น้องขาดีดมันเนาะยังขาหน่อยมันนี่ ยังขาหน่อยเนาะ นั่นเด้
นี่ขาหน่อยนะ
คือโดพี่น้อง
คือที่
ขาใหญ่ขาดีดเนาะขึ้นของ ข้างหลังมันโอ้คือคักปันยังเนาะพี่น้องเนาะ ยังขาหน่อยมันเป็นเฮ็ดขาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ขาหน่อย
ระวังที่ได้ทำอีซุนได้อยู่
ขาหน่อย สี่ขา
ยังขาหน่อยเนาะสี่ขา ตัวนี้เฮ็ดขามัน สอดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สอดลงไปแล้ว
พ่อเจ๊จะโต
ตัวเดียว
สองกว่า
ครับเดี๋ยวนะพี่น้อง แนวอะไรพี่น้อง ยังแต่ใส่แนวหอยมาเนี่ย เป็นตั๊กแตนแล้วบัดนี้ เห็นบ่พี่น้อง เป็นตั๊กแตนแล้วเนาะ แบบเดียวกับตัวนี้ยังเห็ดของหอยมันเนาะ ร่อยแล้วได้สองโตข้าวเดียวเนาะพี่น้อง นี่เลยสองโตเหียงกัน ตัวน้อยตัวใหญ่สอดใส่กันนี่แนวหอยมันมันนี่พี่น้อง นี่ใส่แนวหอยมันเนาะ สอดให้แนวหอยเนาะแนวถือมันเนาะ
บินไปบินมาบินหัวจะตาย บินหัวตายได้
สอดสอดได้แล้วก็ขอดใบนะพี่น้องเนาะใบมันดูด ขอดที่ใหญ่ๆเนาะ นี่แล้วก็ดึงขึ้นเนาะ แนวแล้วอันนี้ให้ผู้ว่าจิมมี่ดิเอามาถือเฮียงกันเบิ่งผู้ว่าจิมมี่บัดนี้ เอายืนยับไปหน่อยหนึง พี่น้องเบิ่งเนาะ ตัวนี้แม่นของดินจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะเฮ็ดเองซ้ำเนาะ นี่คนเฮ็ดนี่ ว่าจะกี่เฮ็ดเองเอายืนเอาเฮียงกันเบิ่งหั่นสองตัวหั่นตัวนี้แม่นตั๊กแตนใบพร้าวเด้อพี่น้องเนาะ ได้เคยดินแน่แต่ข้าวยังน้อยคอมเมนต์เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ซุมเด็กน้อยนี่เนาะ ผู้ว่าจิมมี่กับผู้ว่าแจ็คกี้นี่ ห้อย ตั๊กแตนใบพร้าวเนาะพี่น้องเฮ็ดบักบานก็เป็นเนาะพี่น้องเนาะใบพร้าว เฮ็ดลาวหาแจเนาะเฮ็ดหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ คลิปต่อไปสิมีแนวเฮ็ดอีกให้พี่น้องคอมเมนต์มาว่าอยากให้เฮ็ดหยังเนาะ อ่าขอขอบใจเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบใจพี่น้องในติผู้ว่าจิมมี่
ตาย
ขอบใจเด้อเนาะเอาผู้ว่าแจ็คกี้ขอบใจคือกันเนาะ เออผู้ว่าจิมมี่แฮ่งมักเล่นนะได้ตั๊กแตนสองตัวบินไปแล้ว <laughs> ตั๊กแตนนี่หมู่ใหญ่ได้นี่พี่น้องเนาะ